สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคม นั่นก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะเป็นอย่างไร เรามาเช็คเรามาวางแผนกันได้ในคลิปวิดีโอนี้กันเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมปี 65 นั่นก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวพระศุกร์จะทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีธนู ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากนั่นก็คือเป็นมหาจักรนั่นเองนะคะการที่ดาวประจำตัวเข้มแข็งแบบนี้มันบ่งบอกถึงหลายสิ่งหลายอย่างนะ ว่าตัวคุณจะมีความมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น ตัวคุณจะมีความกระตือรือร้นมากขึ้น คุณหยิบจับทำสิ่งใดเหนื่อยแน่นอนในช่วงแรก มีอุปสรรคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สุดท้ายมันสำเร็จนั่นเองนะคะ เรามองถึงผลลัพธ์เลยนะสำหรับสิ่งที่คุณหยิบจับหรือทำเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่จะสำเร็จที่จะเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณวางแผนไว้ นี่คือจังหวะที่ดาวประจำตัวมีความเข้มแข็งมากแบบนี้นะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ ดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีพฤษภได้โคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้วนะคะ และได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งคือเกษตราธิบดีค่ะเดินหน้าเป็นปกติตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม ปี 2565 นะคะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นได้โชคได้โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ การค้าการขายคล่องตัว การดำเนินงานกิจการกิจกรรมต่างๆที่คุณหยิบจับทำอยู่ มันก็มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นปัญหาใดที่มันเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ สุดท้ายมันจะมี ทางแก้ทางออกสุดท้ายมันจะคลี่คลายได้นั่นเองค่ะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะก่อเกิดรายได้พิเศษนะคะมีการเก็งกำไรระยะสั้นๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดหุ้นกองทุนน้ำมันทองคำต่างๆนานานะคุณสามารถที่จะเก็งกำไรระยะสั้นๆได้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เพราะดาวประจำตัวเข้มแข็งแล้วดาวลาภะก็เดินหน้าแล้วด้วยโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคโอกาสในเรื่องของการเทรดก็จะมีเข้ามามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะมรณะหมายถึงการจบจากบางสิ่งแล้วเริ่มต้นบางสิ่งมรณะหมายถึงมรดกหมายถึงการโคจรยกย้ายเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่งแบบนี้ก็ได้ก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะได้จัดการเกี่ยวกับทรัพย์สินค่ะมรดกที่ทางต่างๆนานาบางคนได้เข้าไปรับสืบทอดกิจการของครอบครัวต่อจากคุณพ่อคุณแม่แบบนี้นะคะหรือถ้าใครทำงานประจำ มีเกณฑ์ที่จะเข้าไปทำในตำแหน่งของอีกคนหนึ่งซึ่งเขาคนนั้นออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะลาออกไปแล้วหรือเกษียณออกไปแล้วคุณได้เข้าไปทำแทนก็เป็นลักษณะเนี้ยได้เช่นเดียวกันนะคะไม่พอเท่านั้นค่ะดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณที่มาอยู่ในราศีธนูมาอยู่ในเรือนมรณะครั้งนี้ได้โคจรร่วมกันกับดาวพระพุธด้วยพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภสามารถที่จะใช้คำพูดสามารถใช้วาทศิลป์สามารถใช้เสน่ห์ของตัวเองในการจัดการเรื่องราวต่างๆในการแก้ปัญหาต่างๆได้ดีนั่นเองค่ะดาวพระพุธดาวพระศุกร์สองดาวนี้จะเป็นดาวที่บ่งบอกในเรื่องของการหมุนเงินโฟลว์เงินนะคะเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะคุณก็อาจจะต้องวางแผนการเงินให้ดีนะมันส่งผลกระทบต่อด้านรายจ่ายของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะบางคนมีเกณฑ์จ่ายไปกับหนี้สินคดีความหนี้เก่าๆของคุณนะคะหรือว่าหนี้ของทางบ้านหนี้ของทางครอบครัวหรือบางคนนะคะมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับคนรักก็ได้ดาวสองดวงนี้มันเป็นดาวของเสน่ห์เป็นดาวของความรักความหลงไหลก็จะเป็นจังหวะที่คนรักมาอ้อนหน่อยอะไรหน่อยเนี่ยคุณก็ซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะใช้จ่ายเงินเยอะพาแฟนไปทานข้าวไปดูหนังหรือซื้อของ มีมูลค่ามีราคาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เกิดการติดขัดบ้างในเรื่องของการเงินหรือบางคนอาจจะจ่ายไปกับการเดินทางบางคนจ่ายไปกับการต่อเติมที่อยู่อาศัยซื้อข้าวของเครื่องใช้ใหม่เข้ามาในบ้านอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีค่ะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยรายรับรายได้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็การงานยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีแนวโน้มที่ดีเกิดขึ้นค่ะเพียงแต่ว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยรายจ่ายมันก็จะเยอะสักหน่อยนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภนะมีเกณฑ์ได้เงินฟลุกๆเงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือว่าได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นช่วงที่คุณจะได้เข้าใกล้ศาสนพิธีได้ของมงคลได้วัตถุมงคลมาครอบครองมาบูชาได้พัฒนาจิตได้สวดมนต์ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ทำในเรื่องของมูลนิธิ หรือว่าทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อสังคมประมาณนี้ค่ะเหมือนเป็นการร่วมด้วยช่วยกันทำอะไรบางอย่างนะของชาวพฤษภมีเกณฑ์ได้ทำบุญมีเกณฑ์ได้ทำกิจกรรมกับสังคมกับชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกิจกรรมที่ก่อเกิดประโยชน์นะช่วงนี้ชาวพฤษภจะได้ข้องเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้นะดาวพระอังคารนะคะโคจรถอยหลังมาทับจุดเกิดของคุณค่ะดาวพระอังคารเป็นดาวที่บ่งบอกในเรื่องของความกล้าความขยันความ active ความลุยความดุดันนะคะในช่วงที่ดาวพระอังคารถอยหลังมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นคุณคิดอ่านสิ่งใดคุณก็อยากจะทำสิ่งนั้นเลยทันทีคิดเร็วทำเร็วคิดปุ๊บลงมือทำปั๊บอารมณ์ประมาณแบบนี้นะคะก็ต้องดูให้ดีด้วยนะบางทีเราตัดสินใจลงมือทำเร็วเกินไปอาจจะสร้างความผิดพลาดอาจจะสร้างความเสียหายให้คุณตามมาได้นะคะเพราะดาวพระอังคารก็เป็นดาวแห่งอารมณ์เมื่อมาทับจุดเกิดแบบนี้อาจจะทำให้อารมณ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภแปรปรวนมากขึ้นโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายนะคะอาจจะเจอกับคนที่พูดจาไม่รู้ความช่วงนี้อาจจะมีคนมาใส่อารมณ์กับคุณ มาเหวี่ยงใส่คุณหรือไม่เช่นนั้นคุณก็ไปโมโหใส่คนอื่นไปทะเลาะกับคนอื่นทะเลาะกับเพื่อนบ้านคนใกล้ตัวเพื่อน ที่ทำงานประมาณนี้ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้รวมถึงคนรักคู่รักอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันหน่อยจุกจิกกันหน่อยนะคะแต่ในด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังอยู่ในทิศทางที่ดีแต่บางคนก็มันเป็นเหมือนกับ3วันดี4วันไข้อ่ะเดี๋ยวก็ทะเลาะเดี๋ยวก็ดีกันเดี๋ยวก็คืนดีเดี๋ยวก็งอนกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ประคับประคองความรักด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะคุณจะมีกิจกรรมทำร่วมกับต่างเพศทำร่วมกับเพศตรงข้ามนะไม่ว่าจะเป็นงานการลงทุนการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มหรือแม้แต่กระทั่งการทำงานร่วมกันกับคนรักของคุณนะคะบางคนร่วมหุ้นกับคนรักเพื่อเปิดกิจการเปิดร้านอะไรบางอย่างเปิดบริษัทด้วยกันหรือว่าทำกิจการด้วยกันอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้ต้องวางแผนต้องคุยกันให้ดีอาจจะมีความคิดในด้านการงานที่มันไม่ตรงกันนะคะกับคนรักกับคู่รักหรือกับหุ้นส่วนนะคะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะดูให้ดีเช็คให้ดีระมัดระวังมีความผิดพลาดทางด้านการงานระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงระมัดระวังการ ถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของแรงงานในเรื่องของเวลาดูให้ดีด้วยสำหรับชาวพฤษภนะคะในช่วงที่ดาวมฤตยูทำการโคจรออกจากการทับจุดเกิดของคุณนี้จะส่งผลทำให้เหมือนสว่างมากขึ้นในการทำอะไรมันจะไม่มืดมนคำว่าสว่างนี่หมายความว่าเมื่อเจอปัญหาแล้วคุณแก้ปัญหาได้เร็วคุณหาทางออกได้เร็วนะคะก่อนหน้านี้ที่ดาวมฤตยูมาทับตัวก็อาจจะแก้ปัญหาได้ช้าหน่อยมันมืดแปดด้านกว่าจะแก้ปัญหาได้เนี่ยมันก็ใช้เวลานานแล้วอารมณ์เป็นประมาณนี้นะคะช่วงนี้เริ่มจะดีขึ้นเริ่มจะฟื้นตัวแล้วก็มีพลังมากยิ่งขึ้นในด้านความรักนะคะสำหรับคนโสดชาวพฤษภในช่วงนี้เนี่ยเปิดใจได้นะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนทางไกล คนต่างชาติต่างภาษาหรือต่างบ้านต่างเมืองกับคุณนะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่มีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันมากยิ่งขึ้น บางคนได้ลงทุนร่วมกัน หรือว่าได้ไปเที่ยวด้วยกัน หรือว่ามีกิจกรรมที่ต้องไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ